เอาครับเกมการแข่งขันในชุด U12 ปีนะครับเกมอุ่นเครื่องนะครับในชุด U12 ปีของสิ่งบ้านแพ้วในชุดสีฟ้าบุกจากซ้ายไปขวาครับเจอกับ The Best บุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีแดงครับนำทัพโดยเจ้านีโน่นะครับนีโน่ นี่ครับ19ครับนีโน่ เบอร์7ชื่ออะไรครับเบอร์7แฟรงค์ ครับ28ชื่ออะไรครับ
น็อตครับ
น็อต
เบอร์
13 10ออมครับลืมหมดแล้วครับ
เบอร์
แฟรงค์
10ชื่อสลานครับเบอร์21ชื่อเนิร์ดครับเบอร์ประตูชื่อไอ้นายครับ
น็อตออม ลืมหมดแล้วครับจำไม่ได้ครับเยอะหลายคน
นายน้อยร้อยลีลา
<coughs> อันไหนน็อตวะนี่น็อต
นี่น็อต
อันนี้
แฟง
แฟรงค์น็อต
เอนู
13ชื่ออะไร13ชื่ออะไร
ชื่อออม
ออม แฟรงค์ น็อตออมนะครับ <coughs> ครบแล้วนะครับตอนนี้ผู้เล่นก็ ลงไปครบแล้วนะครับ
ไม่ร้อน
เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับไดมอนด์เคลียร์กลางครับแล้วยิงเลยครับ ปล่อยให้ผู้รักษาประตูเล่นครับสำหรับ The Best ครับ ออกมาที่ เบอร์7ครับลืมชื่อแล้ว มาที่ <laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้นโอ้โหมาใกล้ช่างภาพนะครับกดดันนะครับ <laughs> กดดันนะครับสำหรับเจ้านีโน่ เอาละครับโดนเพื่อนบ่นเลยครับมาแล้วทุ่มเร็ว ทุ่มฟาวนะครับโอ้โห เอาละครับ The Best ทุ่มไปด้านหน้า28ชื่ออะไรแล้วไม่รู้ครับลืมไปแล้วแฟงมั้งน็อตไปที่เบอร์10ครับยิงเรียบร้อย1-0ชื่ออะไรครับคนยิงเมื่อกี้เนี่ย ตั้น ตาร์
โอ้ไม่อยากเป็นตัว
ดนะครับยิงเข้าไปนะครับ เจ้าตาร์ดนะครับเบอร์13นะครับ
ไม่อยากเป็นตัวแทน
ยิงเข้าไปสวยงามเลยครับ เอาละครับ1-0แล้วครับแล้วยังไงครับจัสตินบอมยาวๆเข้ามาชุดนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับรอบที่แล้วโดนไป 6-0 นะครับ <laughs> อ๋อครับส่งมาที่เจ้านีโน่ครับนีโน่ขืนผู้รักษาประตูไปเลยครับ ผู้รักษาประตูไปทางด้าน ขวานะครับเจ้าตัดคืนมาที่ผู้รักษาประตูบอลกระดอนแล้วโยกหลบไดมอนด์แล้วเข้ากลางมาที่ เบอร์10ครับ แล้วก็ข้ามฝั่งมาที่เบอร์7ครับ ไม่ได้ห้ามแกล้งกรรมการอ่ะ เบอร์7โยกเขากลางไปสวย The Best ออกซ้ายมาที่นีโน่ <laughs> เกินแล้ว มัน
ด่าแม่งเลย ชิบหาย
ตรงนั้นนะครับหญ้ามันไม่ดีนะครับ
เรียกบอลนะ
เอานะครับ ออมนะครับออม กลับมาที่เจ้าแฟงครับเบอร์7แฟงโอ้โหดึงกลับมาทักษะดีมากครับแล้วตรงกลางมีซ้ายของเจ้าแฟงซ้ายสับขาหลอกแล้วให้เพื่อนไปข้างหน้า เพื่อนข้างหน้ายังไงครับไหลกลับมาตรงนี้ยังไม่ได้ยิงครับ ขวาแล้วก็ออกไปไกลเลยครับ
บอลไปไหนลูกนึงอ่ะลูกแดงอ่ะ เอามาสองลูกดิ
เอาตกลงกันไม่ได้ครับว่าใครจะเล่นหลัง เอาแล้ว
ผมเล่นเอง
เป่ายิงฉุบกันก่อนครับ
เอามาดิร้อนปะ
โอ้พี่
เอาเขามีชื่อนี่ใช่ไหมข้างหลังอะ หลังเสื้อมีชื่อใช่ไหมธนวัฒน์ใช่ไหมธนวัฒน์เราอะ
เอาไปเล่นเลยพอแล้วเล่นเลย
เอาแล้วครับเคลียร์กลับหลังไปที่พอดให้ไดมอนด์โดน pressing แล้วโดนแย่งไหมยังครับแล้วไหลออกมา ปล่อยออกไปนะครับเป็นลูกทุ่มของสิ่งบ้านแพ้วนะครับ
ยกขา
ไดมอนด์ครับ ทุ่มไปให้จัสตินฟาวนะครับกระโดดทุ่มครับกระโดดทุ่ม
เอาป่ะ
<laughs> เอาบอลมาดิ บอลมาดินี่แค่นี้เอง
กรรมการ
ใช้กรรมการไปเก็บบอลครับ นั่นไง
โทษไอ้โน่ไง
วุฒิพัฒน์ครับวุฒิพัฒน์ทุ่มไปด้านหน้าให้กับนีโน่ ให้ไม่ดีครับติดเจ้าเล่งเล่งเอาไม่ดีเหมือนกันครับเข้ากลางมาเดอะเบสลงแล้วขวาให้ไปทางขวาขวาเข้ากลางมา เบอร์10ครับไหลมาแล้วปล่อยเพื่อนเบอร์7ยิงแล้วก็เข้าไปนับ2-0แล้วนะครับโอ้โห เอาอีกเอาอีก ครับเจ้าธนวัฒน์ครับ2-0ชื่ออะไรแล้วนะลืมเนี่ยที่เล่นแฟงนะครับเจ้าแฟงนะครับธนวัฒน์นะครับ2-0แล้วนะครับ ส่งบอลไปข้างหลังให้ไดมอนด์ โยกไปโยกมาครับตัวสุดท้ายคืนผู้รักษาประตูอย่างเจ้าลีโอแล้วแปรมาไม่ดีให้เจ้าก้าวก้าวเล่นก้าวก้าวให้ซีเล่งซีเล่งเล่ง ให้ก้าวก้าวบอมขึ้นมาตรงกลางเจ้าแฟงเก็บบอลได้ของเดอะเบสเดอะเบสหลังมีหนึ่งคนให้มาที่21วุฒิพัฒน์ให้ไปที่เจ้าแฟง แฟงยังไงครับโยกเข้ากลางไม่เห็นใครไหลไปที่วุฒิพัฒน์ วุฒิพัฒน์กลับเข้ามา21โยกแล้วยิงโอ้ปัดไว้ได้นะครับโอ้ ยังอยู่ อ้าวไปเหมือนกันครับ2ลูกเลยครับทีนี้ มั่วจริงๆ ออโต้มีอีกไหมเนี่ย ชุดเราอะชุดเล็ก
มี
เอาแล้วแล้วยิงเรียบร้อย3-0นะ
เก้าพัดสองประตูไม่ใช่
3 แล้วเอาอีกเอาอีก
10เดี๋ยวถึง10เป่าจบเลย
ไม่ได้
คุณแล่
3ประตูต่อใครยิงเมื่อกี้ นีโน่นะครับ3-0แล้วนะครับ
เหมือนไม่ได้ยิงอ่ะ
เอาอีกเอาอีก โอ้โหเสียงนกหวีด เอานะครับเจ้าคิมยิงไกลผู้รักษาประตูรับเป็นครั้งแรกครับดีใจด้วยแล้วก็ บอลมาที่21ของเดอะเบสไหลมาทางซ้ายครับเจ้าแฟงครับธนวัฒน์เลี้ยงขึ้นไปครับเบอร์7เดอะเบสล็อกเข้ากลางแล้วโดนตัดได้ครับเบอร์10เดอะเบสไหลไปทางซ้ายยิง
เรียบร้อย
เรียบ
ยังอยู่
ยังอยู่นะครับโอ้ยังไม่เข้านะครับชนขานแล้วเด้งออกมานะครับขานช่วยไว้ได้
ติดคัน
ยัง3-0อยู่นะครับ
เดี๋ยวผมจะยืน
เดอะเบสยังทำเกมลุกต่อเนื่องนะครับ
ตรงร่ม
เดอะเบสวนกลับมาคืนผู้รักษาประตูดีใจกับผู้รักษาประตูด้วยนะครับโดนบอลเป็นครั้งที่2ครับเพื่อนเรียกนายนายครับแล้วไหลกลับไปทางขวาครับนีโน่ไปเล่นทางขวาแล้วนะครับเดอะเบส โยกเข้ากลางมาให้เบอร์10ครับออกมาด้านซ้าย แล้วก็ไปซ้ายครับให้เจ้าแฟงครับแฟงธนวัฒน์เบอร์7มองด้านซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดเลยครับแล้วโยกไปทางซ้ายเพื่อนหลอกได้ยิงไหมแล้วชิปไม่เข้าครับไม่เข้าครับ
ฮะ
บอกเพื่อนเดี๋ยวจบคู่นี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปรวมตรงนี้
เล่นอย่างนี้ด้วย
3-0
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
เดินนู่นน่ะพวกนู้นน่ะ
เล่นอย่างนี้ด้วย
เอาครับเป็นบอลตั้งเตะขึ้นมาครับมีการทวงเวลานิดนึงครับทวงเวลานิดนึงครับสิ่งบ้านแพ้วแล้วยกขึ้นมาตรงกลางครับ แล้วเป็นบอลของเดอะเบสครับ21เดอะเบสเอาบอลไปได้ฉกบอลไปได้ทางโยกมาครับแต่ลอดขาจัสตินมาแล้วแล้วก็จะลอดอีกคนไม่ผ่านครับ เจ้าเล่งสกัดออกไปได้ครับเป็นลูกทุ่มของเดอะเบสครับ เอาละครับ
ไอ้คน
เอาละครับเดอะเบสปล่อยเพื่อนนะครับเป็นเบอร์10ทุ่มครับทุ่มเข้ามาตรงกลางเก็บบอลลงสวยนะครับ28เดอะเบสไหลไปทางขวาไม่รู้กันครับบอลออกหลังไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะครับ
ใส่เสื้อแขนยาว
ฮะ
เดี๋ยวโดน
อะไรนะ
หมดเวลา ร้านกี่ลูกกันนะ
3-3-3
3 ลูก
เอาอีกเอาอีก เอาละครับยกบอลขึ้นมาให้ไดมอนด์แต่ว่าเดอะเบสเก็บได้เดอะเบสเตะไปด้านหน้าติดครับตรงกลางครับณัฐพัฒน์ส่งไป ทางขวาครับเจ้าแฟงแฟงดึงโอ้โหเข้าซ้ายแฟงซ้ายโดนเจ้าก้าวเบียดแล้วบอลนี่เป็นของเจ้าแฟงยิงเรียบร้อย4-0แล้วนะครับโอ้โห เจ้าแฟงนี่ยิงไป2ลูกแล้วนะครับ
นี่เดี๋ยวเก็บไปเจอ
โถมึงอยู่แค่8 นาที
สี่นัด
เพิ่ง8นาทีครับโดนไป4ประตูครับเฉลี่ย2นาทีต่อ1ประตูนะครับ ค่าเฉลี่ยใหม่นะครับ นะครับไดมอนด์เคลียร์กลาง ด้วยการยิง ดีใจด้วยผู้รักษาประตูได้เซฟเป็นลูกที่3แล้วนะครับเอาแล้วครับทุ่มมาคว้างมาทางเบอร์7ครับเจ้าแฟงโดนมือครับแฮนด์บอลนะครับเป็นลูกฟรีคิกครับระยะอันตรายครับเอาละครับ ไม่ต้องพลาดเลยเพื่อนตรงเนี้ย
ใช่ไง
เอาละครับไดมอนด์ครับยืนอยู่ที่บอลไม่มีกำแพงด้วยครับโอ้โหอย่างดูถูก <laughs> ไดมอนด์ครับ ยิง เขาคิดถูกแล้วที่ไม่ตั้งกำแพง <laughs> เสียเวลาครับ <laughs> ก้มหน้าก้มตา
อะไรวะเนี่ย
เอาครับ เดอะเบสครับเล่นสั้นที่นีโน่ ออกมาที่เบอร์10ครับ10โยกบอลมาตรงกลางเก็บได้แล้ว ซ้ายมาที่เจ้าแฟง แฟงธนวัฒน์ไหลไปด้านหน้าหลุดเลยครับจังหวะนี้โอ้โหเจ้าก้าวมาช่วยไว้ได้
รถกูอยู่ไหนวะไอ้บีม
รถกูอยู่นู่น
รถกู
รถมึง
รถกูเฉย
ไม่ใช่ต้านี้
อะไรพี่
ต้านู้น
กูไปลิ้น
ตาเก็บบอลอยู่หลังประตูนะแม่
ไร
เอเมนดูพอร์ต
อ๋อต้าไม่สั่งเขา
ครับลูกเตะมุมของเดอะเบสครับ ปล่อยให้เจ้าแฟงมาเตะนะครับ แฟงเดอะเบสยกเข้าไปตรงกลางเจ้าข้าวเคียวมาแล้วล้มไปครับเป็นบอลของไดมอนด์ไดมอนด์ไปด้านหน้าติดเดอะเบสครับเบอร์10เลี้ยงไปแล้วณัฐพัฒน์ครับเลี้ยงโยกซ้ายซ้ายแล้วไหลเข้าตรงกลางครับลงแล้ว21เดอะเบสโยกเข้าซ้ายยิงแล้วก็ยังไม่เข้านะครับบอลไหลออกมาด้านข้าง แล้วเอาเป็นลูกทุ่มนะครับเดอะเบสทุ่มเร็วมา21เดอะเบสพักบอลลง แล้วโอแต่ลอดขาจัสตินอีกแล้วนะครับแล้วโยกไปขวาหลุดเดียวมายิงไม่เข้านะครับติดลีโอโย บอกให้เพื่อนวิ่งขึ้นไปด้านหน้าครับแล้วบอมมาเป่าอยู่ที่ไดมอนด์หลุดมาถึงจัสตินจัสตินได้ไหมผู้รักษาประตูใช้เข่าแล้วยังไงครับลงแล้วไดมอนด์ยิงโอ้โหติดผู้รักษาประตูยัง ลงแล้วข้างหน้ายิงย้อยๆออกไปแล้วโอ้โห โอ้ นู่นไง เตะอยู่ในนั้นเปล่าฟุตซอล ครับผม เอาละครับนีโน่เล่นสั้นครับมาที่ตรงกลาง21ของ The Best แล้วมาที่เจ้าแฟงครับเบอร์7เจ้าแฟง เห็นด้านหลังให้มาแล้ว 1-2 กันสวยงามครับ แล้วเจ้าก้าวก็แท็กไปหนึ่งที แล้วให้มาไม่ดีครับเดอะเบส28ได้บอลไปหน้าประตูยิงแล้วก็โอ้โหผ่านหน้าประตูไปนิดเดียวครับ อย่าง4-0อยู่นะ นะครับเป็นบอลของเดอะเบสครับ21เดอะเบสไหลมาทางซ้ายที่เจ้าแฟงแฟงเข้ากลางแล้วไปถึงด้านขวา ด้านขวากลับเข้ากลางมาที่21 first touch ซ้ายยิงแล้วลูกปิ้นปิ้น แล้วลีโอรับไม่ได้ <laughs> แล้วบอลไม่ดีครับบอลไม่ไปไหนบอลอยู่ที่ข้างหลังสเต็มโอ้แล้วเจ้าก้าวหวดขึ้นมาครับเป็นเดอะเบสเก็บได้เดอะเบสมาที่เจ้าแฟงแฟงคืนมาตรงกลาง first touch แล้วเข้ากลางกลางยังได้บอลอยู่นะครับเดอะเบสไหลกลับมาเซตบอลที่นีโน่ ยังไงครับเข้ากลางที่21ยกบอลไปทางด้านขวาแล้วก็โยกไปยังไม่ไปครับตรงกลางมีหนึ่งคนยังไม่ให้ แล้วตรงมาตรงกลางเบอร์28โอ้โห first touch ไม่ดีนะครับลีโอเก็บไว้ได้ลีโอสิ่งมันแพ้วหวดกลับมาเบอร์10ของเดอะเบสเก็บไว้ได้โยก โยกเอาแล้วพักอกครับ21ครับ แล้ว28ยิงติดเจ้าเก้าแล้วจะซ้ำไม่ได้ซ้ำนะครับ แล้ว เดอะเบสเบอร์10นะครับเก็บบอลได้ยังทำเกมรุกต่อเนื่องครับโยกไปตรงกลางแล้วโยกเข้าซ้ายแล้วไหลให้เพื่อนทางซ้าย ยิง28เรียบร้อย5-0ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นเดอะเบสเอาชนะไปได้5-0นะครับ สิ่งมันแพ้วดีขึ้นนิดนึงครับเพราะนัดที่แล้ว 6-0 ครับ
อันนี้ให้อ่ะ
นี่ 5-0 ครับดีขึ้นนิดนึง
โอ้โหดีตรงไหนเนี่ยอ๋อดีขึ้นผู้รักษาประตูเพื่อเขาจะไปเรียนผมครับครับครับบ๊ายบาย
ดีขึ้นนิดนึงครับ ไป